โอเคครับวันนี้ก็จะมาเปลี่ยน วัสดุปลูกแล้วก็กระถางนะครับเจ้า anthurium 2ตัวนะครับก็คือ anthurium ง่อยๆแบบนี้นะครับก็คือ anthurium queen หรือ Warocqueanum นะครับ นะฮะ อีกตัวหนึ่งก็คือ โอ้ anthurium veitchii วัสดุที่ผมจะใช้ก็คือ 1 มะพร้าวสับนะครับ กับเพอร์ไลท์2ก็คือ sphagnum moss นะครับหรือ sphagnum moss นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ เปลือกสนนิวซีแลนด์นะครับ เปลือกสนนิวซีแลนด์นะครับ จะใช้4ตัว เปลือกสน มะพร้าวสับละเอียด เพอร์ไลท์แล้วก็ sphagnum moss นะครับ เดี๋ยวมาอธิบายกันก่อนคร่าวๆนะครับเพื่อนๆสำหรับ ทำไมผมถึงจะต้องปลูกเจ้าตัว anthurium queen แล้วก็ king ใส่ในตะกร้าแบบนี้ นะครับ สมมุติเราใส่กระถางไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาฝนตกลงมานะครับเนี่ย เห็นไหมครับเพื่อนๆหรือเวลาเรารดน้ำเนี่ย น้ำเนี่ยจะไป โดนตรงใบเขาแล้วก็มากระแทกกับใบเขาแบบนี้นะครับเท่าที่ผมสังเกตนะครับ แบบนี้ นะฮะแล้วก็รากเขาไม่ค่อยเจริญเติบโตเพราะว่าเจ้าตัว anthurium queen แล้วก็ king เนี่ย queen และ king เนี่ยเขาจะเป็น แบบ epiphyte hemi epiphyte ก็คือหมายความว่าเป็นแบบมีรากอากาศเกาะกิ่งเกาะกิ่งเกาะอยู่ตาม ต้นไม้นะครับลักษณะโดยในธรรมชาติของเขานะครับเป็นแบบ epiphyte นะครับ เกาะ เลื้อยมีรากอากาศนะครับถ้าเราเอามาอยู่ในลักษณะในกระถางแบบนี้เนี่ย เขาจะไม่ค่อยโตนะครับ ซึ่งผมไปเห็นมาละของพี่ที่เลี้ยงโอ้โหโคตรงามเลยแบบรากแบบ ลอยลอยลอยสวยเลยครับคือให้เลี้ยงในลักษณะเป็นแบบ แขวนเพราะว่ารากอากาศเขาก็จะได้ลอยลอยออกมานะครับเพื่อให้เขาได้หากินด้วยนะครับ แล้วก็พวก anthurium queen king เนี่ยเขาจะชอบวัสดุที่มีอินทรีย์วัตถุที่สูงนะครับ ค่า pH อะไรต่างๆก็จะแบบใกล้เคียงกับธรรมชาตินะครับ แล้วเวลาเขาแทงออกมาเนี่ยเขาก็จะ ยืดออกมา ไม่โดน กระถาง นะครับเพื่อนๆพอเข้าใจนะครับผมจะเริ่มที่ตัว queen ก่อนแล้วกันqueen เอา queen ง่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะปลูกแล้วก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ ตะกร้าใช้ตะกร้าไซส์เบอร์เล็กสุดนะครับคือ12นิ้ว นะครับ12นิ้ว แช่น้ำหรือไม่แช่น้ำก็ได้แช่น้ำจะดีนะครับบอกทุกคลิป คราวนี้เพื่อนๆก็จะลดน้ำได้แบบ เต็มที่เลยอ่ะ เพราะว่า มันโปร่ง ไม่ขังแน่นอนนะครับ เอาไว้ในที่ลำไรนะครับเวลาเลี้ยงเสร็จนะ เสร็จปุ๊บ จะได้ลักษณะนี้ ชื่อ จริงๆอ่ะผมอาจจะปลูกรวมกันเลยด้วยเอาจริงๆเลยนะ ครับ นี่ก็วางแบบนี้ วางให้มันแบบออกมาอย่างนี้หน่อยก็ได้ หรือปลูกรวมกันดีวะ <laughs> เอาคิงกับควีนอยู่ในกระถางเดียวกันเลยอ่ะเพื่อนๆ เอาไงดี คิดว่าไงดี <laughs> แยกกันดีกว่านะครับ ก็ใส่ไปแล้วก็ จะเติมด้วยสเปคมอสนะครับ อันนี้เป็นสเปคมอสที่ใช้แล้วนะครับ ไม่ใช่ใช้แล้วมันมีอยู่แล้วในกระถางก็เลยเอามาใช้จริงๆจะใช้ของใหม่ก็ได้นะครับ แค่นี้เอง เห็นไหมคลิปผมง่ายหมดอะแล้วก็ โรยด้วย เปลือกสนนิวซีแลนด์นะครับ โรยไปเลย เปลือกสนเนี่ยเพื่อนๆก็ไปสั่งใน Shopee ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ได้ว่าสั่งที่ไหน เขาน่าจะขายเป็นลิตรนะฮะ เป็นลิตรหรือเป็นถุงก็ไปเลือกดูกันเอานะครับ แค่นี้เองเสร็จแล้วอู้หูเชี่ยหนัก <laughs> หนึ่งต้นนะครับต่อไปต้นที่สอง ทำต่อเลยนะครับ อึ๊บ เหมือนเดิมครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ คนสวนก็ต้อง ทำสวนก็ต้องแบบ เลอะๆอย่างเงี้ยฮะ ใส่ไป ผมเห็นสวนใหญ่ๆอ่ะบางที่เขาก็ ทำแบบนี้เกือบทั้งหมดเลยนะฮะ พวกแพทริเซียพวก ตระกูล anthurium อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เมลาโนก็ทำได้นะครับ แต่เมลาโนเนี่ย รากอากาศเขาไม่หนักขนาดเหมือนพวก anthurium พวกนี้ นะอ้าวดู อันนี้คือ queen เอ้ยไม่ใช่อันนี้คือ king หรือ veitchii นะครับ anthurium king นะครับ ดูรากเลยครับ อ้าวเหมือนเดิมครับ ก็ หาที่ลง ระวังนะ ฟ้าเอามาด้านนี้แล้วกัน จับเบาๆเฮ้ย ดูแบบ
สวยกว่า
ดูสวยกว่า ดูดีกว่าเยอะเลยอะ แล้วก็ใส่สเปกมอส สเปกมอสก็เพื่อให้ความชื้นนะครับเก็บความชื้น นะ นี่ เปลือกสนนิวซีแลนด์ก็ โรยหน้า เนี่ย โคตรเท่อะ ปุ๊บ โรยไปครับ อัตราส่วน ไม่แน่นอนนะครับเพื่อนๆ คือ <coughs> ผมบอกนิดนึงนะ เพื่อนๆไม่ต้องไปกะอะไรมากนะครับเหมือนเราขับรถยนต์นะ เราเจอที่ขรุขระหรือเห็นว่าดีเห็นเอายังไง จะแตะเบรกเข้าโค้งมันไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า เฮ้ย โค้งนี้ต้องใช้ความเร็วเท่านี้นะ โค้งนี้ต้องใช้ความเร็วตรงนี้ต้องเบรกตรงโค้งตำแหน่งนี้ ไม่เกี่ยวกันก็กะกะเอาครับนะครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ รถยนต์วะ <laughs> เกี่ยวอะไรกันวะไม่เกี่ยวเนาะ เปรียบเทียบให้ดู นะครับ ขำๆเฮฮา ไปรถยนต์ได้อะผมอะเอา ก็พอหลังจากเสร็จเจ้าตัว ที่ทำแบบนี้แล้วแบบแนวแขวนแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็เอาปุ๋ย โดยที่ใช้ปุ๋ยเทอร์โมโคสหรือออสโมโคสก็ได้นะครับเอามาโรย ใครที่มี ปุ๋ย มูลสัตว์พวก มูลไส้เดือน ปุ๋ยคอกนะครับ เอามาใส่ได้นะครับปุ๋ยขี้ไก่ไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันร้อนนะฮะไม่ค่อยดีนะครับส่วนใหญ่ที่ผมจะใส่ก็คือ มูลไส้เดือนปุ๋ยคอก แค่นี้แล้วก็ออสโมโคสนะครับจบ อ้าว ฮะ ดูดีไหม โอ้ยหนัก ก็ ดูดีกว่า เป็นแบบกระถางเนาะ นะครับ แล้วก็ดีด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ anthurium King แล้วก็ Queen นะครับ สองต้น หนักเอาเรื่องนะครับ หนักอะไรวะ โอเคครับก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เอา ลองไปทำกันดูครับ